ผมก็ขอขอบคุณถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยผมก็ดีใจที่วันนี้ได้มาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่ผมใช้จริงๆณปัจจุบันนี้แต่จุดประสงค์จริงๆสำหรับคลิปนี้ก็คือมาขายของอะไรครับแต่สิ่งที่ผมจะได้กลับมาอาจจะเป็นกำไรน้อยนิดแต่สิ่งที่ผมจะได้กลับมาจริงๆคือความรู้สึกที่ดีที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังหัดสักและศึกษาหาความรู้ในปัญหานี้อยู่ครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปอาจจะมีหลายๆคนที่เริ่มจากศูนย์เหมือนผมอาจจะไม่พร้อมเหมือนหลายๆคนที่เขามีงบมากพอเพื่อสร้างความฝันวันนี้ผมเลยจะมาแบ่งปันให้กับคนที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้และมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ถ้าทุกคนกำลังศึกษาอยู่ก็พอจะรู้เรื่องราคาสีกันอยู่ดีใช่ไหมครับถ้าอยากจะพัฒนาให้ได้เหมือนผมทั้งหมดนี้สีที่ตั้งอยู่ทั้งหมดนี้30 ขวดถ้าเป็นราคาต่ำที่สุดของบางยี่ห้อก็จะตกขวดละประมาณ350 คูณ30เป็นเงินทั้งหมด 10,500 บาทและยังจะมีบางยี่ห้อที่ราคาสูงกว่า350ถ้าคนไหนอยากรู้ราคาจริงๆก็ลองไปเช็คตามร้านขายอุปกรณ์ supply ใหญ่ๆดูนะครับบางยี่ห้อจะราคาไม่เท่ากันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้อไหนหรือร้านไหนเขาจะขายราคาเท่าไหร่ในยี่ห้อนั้นๆแต่ถ้าเกิดใครพร้อมหรือมีทุนผมก็สนับสนุนให้ลองเลยครับจะได้ตัดความคิดที่เราลังเลว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ความสามารถเราจะพอไหมสิ่งที่เราคิดไว้ว่าถ้าเราได้สีชุดนั้นชุดนี้มาลองใช้เราจะทำออกมาได้ดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่าจะได้เปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองไปเลยครับถ้ายังไม่เริ่มก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะสำเร็จไหมแต่ที่แน่ๆไม่สำเร็จแน่ถ้ายังไม่เริ่มแต่สำหรับคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยวันนี้ผมจะมาแบ่งปันให้คุณใช้ต้นทุนน้อยลงแต่อย่างที่บอกผมก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายและถ้าจะให้ผมนำเข้าสีหรือว่าไปตามหาแหล่งที่มาจริงๆผมก็คิดว่ามันเกินตัวผมเกินไปหรือถ้าถึงอนาคตผมทำได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และผมก็ขอแจ้งไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดจะซื้อเฉดสีนอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่สามารถนำมาแบ่งให้ได้จริงๆครับเพราะว่าเฉดที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่กล้าบอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงผมได้ใช้แล้วสีนี้มันโอเคกับผมไหมแต่ในอนาคตถ้าเกิดมีสีไหนเพิ่มเติมมาผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแบ่งขายสีที่ผมใช้ทั้งหมดที่มีให้ในราคาขวดละ150 บาทผมไม่ได้ขายเป็นเส้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากจะลองเฉดไหนสามารถเลือกได้เลยเฉดไหนก็ได้150 บาทเท่ากันครับผมหรืออยากจะลองเป็นสีหลักๆก่อนเช่นถ้าจะเอาสีแดงทั้งหมด5ขวดก่อนก็ได้ครับและจะลองไปขยับเป็นสีอื่นๆก็ได้ครับผมคนที่ต้นทุนต่ำจริงๆผมเข้าใจเลยครับว่า10สีราคา 3,500 ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยแล้วก็จะเก็บตังค์ซื้อเฉดต่อๆไปได้เฉดเก่าก็ดันมาหมดก็ต้องเอาเงินที่เตรียมจะซื้อเฉดใหม่กลับไปซื้อเฉดเดิมวนลูปต่อไปอย่างนี้ไม่ได้ลองเปิดใจไปใช้เฉดอื่นๆสักทีวันนี้ผมเลยจะมาช่วยเพื่อนๆพี่ๆแบบนี้ครับถ้างบน้อยจริงๆก็ลองซื้อไปทีละขวดอย่างน้อยๆก็ได้ลองไปเรื่อยๆครับอันไหนดีก็จำไว้แล้วก็นำตัวอย่างชื่อเฉดไปซื้อกับร้านอุปกรณ์สัก supply ใหญ่ๆต่อไปก็ได้ครับหรือถ้าใครที่ไม่ใช่ช่างสักแต่ว่าอยากจะลองซื้อเฉดที่ผมใช้ไปลองให้ช่างสักที่สักให้กับคุณทดลองใช้ดูเพื่อจะตรงตามความต้องการของคุณงานสีของคุณออกมาประมาณไหนสีทั้งหมดที่ตั้งอยู่นี้ผมแบ่งให้ทุกเฉดเลยนะครับถ้าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับใคร โอกาสมาถึงแล้วครับลุยความฝันของเราให้ถึงที่สุดผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาแบ่งขายแบบนี้ได้อีกนานไหมเพราะว่ากำไรมันค่อนข้างน้อยจริงๆและบวกกับเวลาของผมในแต่ละวันค่อนข้างจะมีน้อยถ้ามีคนช่วยก็อาจจะทำต่อๆไปในระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ไหวก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆช่วงนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองเอาไปเรียนรู้กันคุณจะได้ลองใช้สี10เฉดในราคาแค่ 1,500 บาทสีไหนได้ใช้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ผมมอบให้แล้วกันนะครับสีไหนไม่ได้ใช้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มากมาย150 บาทแลกกับประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สีทุกเฉดที่ซื้อกับผมไปผมก็จะแปะชื่อเฉดไปให้เพื่อง่ายต่อการไปเลือกซื้อกับร้านอุปกรณ์ supply ใหญ่ๆต่อไปนะครับ